ครับสวัสดีครับร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับวันนี้พามาชมสินค้าตัวใหม่เป็นรถไถคูโบต้าครับ L4708 ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 55 นะครับ จดทะเบียนปี 55 เครื่องเกียร์เดิมนะครับเก็บสีรอบคันนะครับเก็บสีให้ใหม่ทั้งคัน ตัวนี้รถเช็คสภาพให้พร้อมใช้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อย ราคาที่ 359,000 บาทนะครับ 359,000 บาทท่านใดสนใจโทร 062-495-5957 หรือว่ามาทดลองขับได้ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา 2 ครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม โทรมาได้ที่เบอร์ 062-495-5957 เลยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับ ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับเราจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ ดาวไม่เยอะนะครับผ่อนกันสบาย ผ่อนได้ 48 งวด 60 งวด 72 งวดนะครับผ่อนได้สบายยาวๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมวิดีโอการงานของรถไถคูโบต้าคันนี้กันนะครับ ครับเดี๋ยวพาชม วิดีโอการทำงานของรถไถคันนี้กันนะครับ เป็นรถคูโบต้ารุ่น L4708 จดทะเบียนปี 55 นะครับ ครับนี่คือ ทดสอบคร่าวๆนะครับพาชมไปดูการทำงานของ L47 คร่าวๆท่านใดสนใจมาทดลองขับได้ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา2ครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับ ท่านใดใช้เองก็ลดให้พิเศษท่านใดมีลูกค้าก็มีค่าคอมมิชชั่นให้ทุกคันนะครับ ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคามโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ